มื้อนี้ป้ายุจะมากินอาหารเช้าแล้วก็จะมาเล่า แชร์ประสบการณ์ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เรื่อง อดีตสามีคนเก่าเนาะค่ะ แล้วก็ มื้อนี้จะมาเล่าต่อเนาะค่ะว่า <coughs> ป้ายุ ไป สุสานบ่อยๆ มีปัญหากับแฟนคนปัจจุบันบ่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขนค่ะ มาจ้าพี่น้องมากินอาหารเช้านำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้ป้ายุจะมากินอาหารเช้าแล้วก็จะมาเล่า แชร์ประสบการณ์ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องคลิปที่แล้วที่ป้ายุได้เล่า เรื่อง อดีตสามีคนเก่าเนาะค่ะ แล้วก็ มื้อนี้จะมาเล่าต่อเนาะค่ะว่า <coughs> ป้ายุ ไป สุสานบ่อยๆ มีปัญหากับแฟนคนปัจจุบันบ่เนาะค่ะแฟนคนปัจจุบันเข้าใจบ่น่ะนะ <laughs> หรือมีปัญหากันหรือทะเลาะกัน <laughs> ค่ะเดี๋ยวป้ายุ ขอกินอาหารเช้า จักคำก่อนเด้อค่ะพี่น้อง หิวค่ะตอนนี้ก็10 โมงเช้าแล้วค่ะ กับแยมอร่อยค่ะพี่น้อง กับแยมเนาะค่ะ กับน้ำผึ้งก็อร่อยค่ะน้ำผึ้งกับแยมกับน้ำผึ้งเนาะค่ะ อร่อยค่ะ ก่อนอื่นป้ายุขอบคุณพี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่เขามาให้กำลังใจ ที่เขามาติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง จะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะ ที่สามีป้ายุเพิ่นได้เฮ็ดพินัยกรรมขึ้นมา ตอนนั้นเพิ่นก็ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยค่ะ ก็แล้วก็บ่คิดว่าสิมาเกิดกะทันหันเลยค่ะพี่น้อง เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับอดีตสามีป้ายุเนาะค่ะ ก็คือเพิ่นเส้นเลือดแตกในสมองค่ะ ค่ะ อดีตสามีป้ายุก็มาล้มป่วยอย่างกะทันหันเนาะค่ะ ก็ต้องเข้าโรงพยาบาล ไปอยู่โรงพยาบาลได้ 6 เดือนค่ะพี่น้อง ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลำบากอีหลีค่ะพี่น้อง ตัวคนเดียวอยู่นี่เนาะค่ะ โรงพยาบาลนั่นก็อยู่ไกลบ้านเป็น 100 กิโลค่ะพี่น้อง บางเทื่อนี่ป้ายุก็นั่งรถไฟไปเนาะค่ะ นั่งรถไฟไปกลับ ไปแต่เช้าแล้วก็กลับมาซี้นะคะพี่น้อง บางเทื่อก็ฮอดบ้าน 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม มืดตื้อๆ ค่ะ เคยนั่งรถไฟนี่หลงสถานีรถไฟก็มีค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันยามกลางคืนแล้วเฮาก็บ่ชินเนาะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ บ่แม่นสถานที่เฮาเคยไปเคยนั่นนะคะพี่น้อง ก็หลงสถานีรถไฟไปลง จักไปลงไสค่ะ โชคดีที่กลับบ้านมาถูกค่ะ ค่ะ บางครั้งก็ลางานเป็นอาทิตย์ ไปเช่าโรงแรมอยู่ใกล้โรงพยาบาลค่ะ เพื่อว่าจะไปอยู่ใกล้ๆเพิ่น ไปให้กำลังใจเนาะค่ะ แต่ว่าก็หมดหวังค่ะพี่น้อง อยู่โรงพยาบาลได้ 6 เดือน ก็ต้องออกจากโรงพยาบาลเนาะค่ะ นี่จะเอามาดูแลอยู่บ้าน ป้ายุก็บ่สามารถที่จะดูแลเพิ่นได้ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ป่วยติดเตียง แล้วเพิ่นต้องอยู่ใกล้หมอ แล้วก็ต้องมีพยาบาลเฝ้าอยู่ 24 ชั่วโมงนะคะพี่น้อง หมอก็เลยบอกว่าเธอบ่สามารถสิเอาเขาไปดูแลได้ค่ะ ถ้าอยู่นี่นะคะ ถ้าเฮาบ่สามารถดูแลคนป่วยได้นี่ หมอจะบอกเลยค่ะพี่น้อง เฮาสิฝืน สิดื้อดึงเอามาอยู่บ้าน หมอก็บ่อนุญาตให้เฮาเอามาเด้ค่ะพี่น้อง ก็เลยส่งตัวเขาไปอยู่โฮมแคร์ค่ะพี่น้อง ไปอยู่โฮมแคร์แพงๆอยู่นี่เนาะค่ะ ตอนนั้นก็ยิ่งลำบากไปอีกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องเสียค่าโฮมแคร์เองนะคะ แต่ว่าประกันก็ซอยเสียอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่สิค่าใช้จ่ายอยู่บ้านอีกนะคะ แต่ก็ยังโชคดีที่ว่ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งในบัญชีเนาะค่ะ ก็ได้เอาออกมาเป็นค่าใช้จ่ายก่อนนะคะ เพิ่นไปอยู่โฮมแคร์ได้ 3 เดือนก็เลยมาเสียชีวิตเนาะค่ะ งานศพก็จัดคนเดียวค่ะ หลังจากเพิ่นเสียแล้วเนาะค่ะ ป้ายุก็เที่ยวไปหาเพิ่นค่ะพี่น้อง ไปหาเพิ่นอยู่สุสานนั่นล่ะค่ะ ที่ป้ายุเฮ็ดคลิปไปนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เที่ยวไปหาเพิ่นเพราะว่าคิดฮอดเนาะค่ะ มีเพื่อน FC เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะค่ะว่าป้ายุคือเก่งแท้อยู่คนเดียวได้นะคะ ตอนนั้นน่ะอยู่คนเดียว แต่ก็กลัวเด้ค่ะ เพราะว่าเฮาอยู่คนเดียว เฮาบ่ชิน เฮากลัวคนนะพี่น้อง กลัวคนมางัดแงะ กลัวหลายที่สุดนะคะพี่น้อง แต่โชคดีป้ายุก็ยังมีนกแก้ว ตอนนั้นมีนกแก้วสองตัวเป็นหมู่ ก็เลยมารู้จักลุงจอด คบกันมากันมา ก็เลยตัดสินใจมาอยู่นำกันนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ตอนแรกก็คุยกันถามกันล่ะค่ะพี่น้องว่า จะให้ป้ายุไปอยู่นำเพิ่น หรือเพิ่นสิมาอยู่บ้านนำป้ายุนะคะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นจะมาอยู่นำป้ายุ เพราะว่าบ้านป้ายุน่ะมีสวน บ้านเพิ่นมันเป็นคอนโดนะคะพี่น้อง บ่มีสวนปลูกผักเนาะค่ะ เพิ่นว่าป้ายุชอบปลูกผัก เพิ่นก็เลยว่าฉันสิมาอยู่นำเธอนี่แหละ ว่าซั่นว่าเนาะ ก็เลยตัดสินใจมาอยู่นำค่ะ มาอยู่กับลุงจอด ป้ายุก็เที่ยวไปหาอดีตสามีอยู่สุสานคือเก่าเด้ค่ะพี่น้อง ตามที่เคยไปนะคะ บ่คิดอีหยังเด้ ตอนนั้นเนาะค่ะ ตอนลาวมาอยู่นำป้ายุใหม่ๆเนาะค่ะ พอโดนมาโดนมา ก็เลยกลับมาคิดค่ะพี่น้อง เอ๊ะ เฮาไปหาอดีตสามีอยู่สุสานบ่อยๆนี่ แฟนคนใหม่เฮานี่สิน้อยใจบ่น้อนะคะพี่น้อง กลับมาคิดเนาะค่ะ เพราะว่ามาคิดว่า เอ้า ตอนนี้เฮามีแฟนคนใหม่ เฮาบ่แม่นโตคนเดียวแล้วนะพี่ ก็เลยตัดสินใจถามคนปัจจุบันเนาะค่ะว่า เที่ยวไปหาอดีตสามีบ่อยๆนั่น น้อยใจบ่ หรือคิดอีหยังบ่นะคะพี่น้อง เพราะป้ายุก็เลยเว้าความในใจให้ฟังเนาะว่าป้ายุก็ยังคิดฮอดอดีตสามีอยู่ เพราะว่าอยู่กินกันมานานจะให้ลืมน่ะ มันลืมบ่ได้ดอก ป้ายุก็เว้าตรงๆนะคะพี่น้อง โชคดีที่ลุงจอดเพิ่นเข้าใจค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็เคยผ่านจุดนั้นมาคือกันเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่า มันใช้เวลา ฉันเข้าใจ เธอบ่ต้องคิดมาก เธอก็ไปตามปกติที่เธอเคยไปนั่นล่ะ ฉันก็ผ่านจุดนั้นมาคือกันแล้ว อดีตภรรยาเพิ่นก็เสียชีวิตคือกันนะคะ หลังจากได้คุยได้ถามลุงแล้ว ป้ายุก็ไปตามปกติคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็มันก็สำบายใจนำนะคะ ก่อนหน้านั้นนี่ก็ยังแบบจั่งใดล่ะ ก็ยังบ่ค่อยสำบายใจปานใดเด้ค่ะพี่น้อง คือยังคิดว่า บางทีเขาอาจจะน้อยใจก็ได้นะคะ แต่ว่าคันเฮาได้คุยได้ถามได้เคลียร์จั่งซี้เนาะ มันก็เป็นการสำบายใจทั้งสองฝ่ายเด้ค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตคู่เนาะค่ะ ถ้าเฮามีหยังเฮาก็ต้องคุยความในใจ ถามกันนะคะพี่น้อง มันจะอยู่ด้วยกันมีความสุขแล้วก็สำบายใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ป้ายุก็มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้เอฟซีชมเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ จะขอลาพี่ลาน้องแล้วค่ะพี่น้อง ป้ายุขอให้เอฟซีพี่น้องจงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ